สวัสดีจ้า ตอนนี้เรามาออกกำลังกายกันอีกแล้วนะคะ ที่สถานที่ดูแลสุขภาพนะคะ ทำกายภาพบำบัดตามที่คุณหมอนัดนะคะ เราก็จะพาคุณคุณเดินทางไปหาแม่ย่าด้วยนะ ไปไหนบ้างนั้น ตามมาเลยค่ะ <laughs> แต่ตอนนี้เราขอไปออกกำลังกายกันก่อน <laughs> Väntarum คือห้องรอคุณหมอนะคะ <laughs> แพ้นะป๊าป๊า <laughs> อย่าตอนนี้ออกมาด้านนอกแล้ว ดอกไม้สวยงามก็แสดงว่าไม่เป็นลมนะคะ <laughs> ตอนนี้ออกจากโรงยิมแล้วนะจ๊ะ เราก็ออกกำลังกายกันแบบว่าเหงื่อหยด คุณเลมโบ้เปลี่ยนเสื้อเลยค่ะ เพราะว่าเหงื่อเยอะ <laughs> อากาศร้อนด้วยนะคะ Hur mycket grader, älskling?
tjugofyra, tjugofem.
ยี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมจ้ะ อากาศร้อนมาก ตอนนี้ก็กำลังเดินทาง เอ่อ น่า เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าคุณย่าจะไปตลาดด้วยหรือว่าท่านจะฝากซื้อของนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เพสตอปนะคะ เรากำลังเดินทางไปที่ Ska åka till Klippan อะไร อะไร till ควินดิงอะ
Till Kvidinge.
ไปที่ควินดิงอะก็คือบ้านแม่ย่าแหละ คุณเลมโบ้เข้า apotek หรือว่าร้านขายยานะคะ เพื่อไปรับยาเอ่อความดันสูงให้ผักกาดหอมนะคะ คือมันหมดพอดี <laughs> Tack så mycket, älskling.
นี่ ได้ ได้ยาอมมาให้นักร้อง ได้ยาอมมาให้นักร้อง <laughs> ป่าเห็ดอะ เอาบัตรประชาชนไปซื้อแล้วหอมก็เอาบัตรเครดิตให้ด้วย แกเอาแต่บัตรประชาชนไม่เอาบัตรเครดิต น่ารัก Tack så mycket älskling
Varsågod min älskling.
ก็บอกไม่เป็นไรครับที่รักของผม
Mm.
อมฮอน อันนี้เป็น อันนี้เป็นฮอนน้ำผึ้ง น้ำน้ำผึ้ง อิง ingefära honung อ่าขิงน้ำผึ้งนะคะ เอ็ก extra stark ก็คือ มันเผ็ดมาก
Är det extra stark?
อ่าได้หน่อยดมยังไง <laughs> เผ็ดมาก
Så.
โซ
Mm.
โอกาโอกา
Mm. Hej.
ไฮไฮ คุยกับแม่ย่า ถามว่าท่านอยากได้อะไร เราต้องแวะตลาดก่อนที่จะไปหาแม่ย่าจ้ะ คุณแลมโบ้บอกว่าให้ดูฟ้ามืดค่ะ เพราะว่าคุณย่าบอกว่าที่บ้านคุณย่า อ่าฝนตั้งเค้ามาแล้วก็เหมือนได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือไงเนี่ย อันนี้อยู่ระหว่างกลางทางนะคะ บรรยากาศสวยงามนะคะ ในช่วงฤดูร้อนจ้า ถ้าเราพาท่านเดินทางในช่วงฤดูหนาว ต้นไม้ก็จะไม่มีเขียวขจีแบบนี้นะ ดูทุ่งหญ้าค่ะ ทุ่งข้าวนะคะ เป็นทุ่งข้าวบาเล่ ทุ่งข้าวบาเล่ เป็นพวก havregryn หรือว่า långfinger ด้านขวานี่คืออะไร เฮอร์เกวอต
Så, så.
อ่า potatis
Nej, men sådana streck på vägen.
พาพี่น้องแต่เข้าป่านะคะ มาชมบรรยากาศ ต่างถิ่นบ้างเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ แล้วดูค่ะ โอ้โห ก็โรแมนติกอยู่นะคะ พอมาถึงแถวนี้แบบ รู้สึกเย็นขึ้นมา ทันทีเลยค่ะ
Där också jättesvårt.
ยะ พอชี้ให้ดูใหญ่เลย จากทางบ้านเราร้อนๆมาบ้านแม่ย่ารู้สึก อากาศเย็นขึ้นเพราะว่าฝนกำลังจะตกจ้ะ
Mm.
อู้ Jättemörkt
Mm.
อืม มืดมากมืดมาก และแล้วฝนก็ตกลงมาจนได้ค่ะ นี่ก็คือพยากรณ์อากาศที่แม่นมาก เอาทุกบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี เลยนะคะวันนี้ค่ะ
Ja.
It's okay. En gång till.
Kan vi klippa gräs?
คุณเลมโบ้บอกดีมากเลยฝนตกจะได้ไม่ต้องตัดหญ้าให้แม่ย่า <laughs> แผนสูง อ่าบางท่านเคยบอกว่าคุณเลมโบ้ขับรถเร็วมาก เขามีกำหนดให้ขับอยู่นะคะ เส้นทางระดับเล็กกลางหรือว่าโทเวนะคะ เขามีกำหนดให้ขับ เท่าไหร่เราก็ขับเท่านั้นนะคะ ถ้าขับช้าก็ไม่ได้ค่ะ ขับเร็วเกินก็ไม่ได้อีก เพราะสวีเดนนี่เขาจะเคร่งครัดมากนะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ มันอาจจะเป็นมุมกล้องที่หอมถ่ายแล้วก็เออเวียงไปเวียงมาอะไรอย่างนี้นะคะ ว้าวว้าว
Mycket vatten.
ถึงลิเดนแล้วนะคะ ดูผู้คนค่ะ ยืน หลบฝนกันอยู่ ก็กำลังเข้าห้างลิเดนนะคะ ตอนนี้ก็ยังติดฝนอยู่นะคะ หาที่จอดเหมาะๆก่อนค่ะ อ่ะ ใครโทรมา ใครโทรมา จากคุณย่าสั่งของเพิ่มนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ คุณเลมโบ้บอกว่าเรานั่งทานกันก่อน ในขณะที่ติดฝนอยู่หน้าห้างนะคะ หอมก็มีข้าวราดน้ำปลาแล้วโรยพริกป่นนะคะ ตามด้วยปลาซินอบสองตัวค่ะ ของคุณเลมโบ้มีมักกะนะคะ ขนมปังธัญพืชแล้วก็เครื่องโพเล็กของเขาอยู่อีกอันนึง
Mm.
เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ เข้ามาในห้างแล้วนะคะ ดูผักกอนี้นะพี่น้อง เนี่ยคิดถึงผักสวนเรา เพราะว่ามันแพงนะ ยี่สิบคูณนะคะ หกสิบหกบาทเนี่ย มีแต่ใบแบบมีแต่ใบนะ เหลืองๆนะคะเนี่ยสิบห้าคูณค่ะ คุณเลมเบอร์เริ่มหยิบของ
Fika.
ฟีกะ แกหยิบข้าวหอมมะลิมาสี่กิโลนี่คืออาหารสำเร็จของฝรั่งนะพี่น้อง ส่วนมากคุณย่าก็จะทานพวกนี้แหละค่ะ สำเร็จรูป พอบอกเขาลดราคานะแม่เอาไหม เอาสองอันเลยนะคะ อันนี้คือเล่เบียนก็คือซี่โครงนะคะ เนี่ย สวยด้วย อุ้ย så jättefin den också eller
Det är inte revben.
โอเค อืม โอ้ สวย สุดยอด สุดยอด เอาสองอันเลยค่ะ เรเบียนนะคะ เมื่อกี้กิโลละเจ็ดสิบโคนนะคะ อันนั้นเป็นนมของคุณย่านะคะ อันนี้นมของเราค่ะ สีเขียว ให้พ่อซื้อมายองเนสด้วยนะ พี่ติ๊ดพันนาด้วย อ่ะซี่โครงนี่ซื้อเต็ม เต็มรถอีกแล้ว หอมจะทานสลัดผัก ซื้อไอศครีมให้แม่ย่า ไอศครีมของแม่ย่า
Färdig.
ยะแป๊ดดิดอ่ะ เสร็จเรียบร้อย เตรียมย่าเตรียมกาแฟให้คุณเลมโบ fika fika Tack så mycket morsan คุณย่าเลี้ยงค่ะ กาแฟสองแก้ว ของหอมเป็นน้ำเปล่าค่ะ
Våra vikarier, jag hörde de hade varit hos en idag. Så hade hon sagt till du måste diska, hon skulle
ตอนนี้คุณเลมโบ้กำลังตัดหญ้าให้คุณย่านะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าตัดก็ไม่ได้มันไม่ยาว แกก็เล็มๆ แกบอกแกจะบริหารหัวเข่านิดหน่อย ให้ผักกาดหอมเลือกที่จะเก็บเบอร์รี่ให้คุณย่าเร่งหน่อยอันสกิงฝนมาพอดีค่ะ แดดแดดฝนฝนยาแรงนะมูซาน <laughs> เบอร์รี่สุกดำเต็มเลยค่ะ <laughs> ย่านั่งดื่มกาแฟอยู่ตรงนี้ นี่นี่เราจะเก็บเบอร์รี่ อันนี้ hallon หรือว่าราสเบอร์รี่สีเหลืองนะคะ จะเก็บใส่ชามเล็กๆให้แม่ย่าจ้ะ แกบอกว่าสตรอเบอรี่ด้วย ราสเบอร์รี่สีเหลืองค่ะ มันก็พรอมพรอมแพรมแพรม
โอ้ย
เล็กๆน้อยๆท่านก็ภูมิใจเนาะในสวนของท่านนะเก็บให้แล้วก็เอาไปวางไว้บนโต๊ะอาหารเมื่อกี้มีคนมาดูแลนะคะท่านบอกว่าลูกมาก็ได้ดื่มแล้วกาแฟมีคนมาดูแลสี่ห้ารอบเนี่ยวันหนึ่งนะคะเอา
Eller så, så, så här.
จ้า
Krusbären ska inte de plockas?
โอเค
Om du vill ha dem så får du ta dem.
ไหน
Alltså vad ska jag ha dem till?
ไหน มูซันทักสมิเกวิฮอแฮมมา
Vi har en massa hemma, morsan.
คุณย่าบอกให้เก็บเบอร์รี่ไป
Det är det som är.
Ja, men då kan ni väl ta, men då får vi vänta tills de röda.
บ้าน อย่าอย่าบอกย่าบอกมันยังไม่สุกคุดคุดเบอร์รี่นะคะ คุณย่าให้เก็บมันยังเขียวอยู่ คุดเบอร์รี่ในสวนเราสีม่วงแล้วค่ะ นี่นะคะ คุดเบอร์รี่หรือว่าคุดแบร์ในสวนของเราเป็นสีม่วงหอมเก็บแล้วเนาะของคุณย่ายังเขียวอยู่ ท่านบอกให้เก็บหอมบอกไม่เก็บค่ะ แต่อันนี้นะคะจะเก็บให้ค่ะ คือแลนสีดำหรือว่าสวัสตาวินแบร์นะคะ เลือกเอาลูกโตๆ
Vad är det jag så?
Oj.
Ja. Men det gör ju inte jag.
Man har rensat svanken så fint.
คุณเลมโบ้เข้ามาดูค่าบินค่าอะไรให้คุณย่าด้วยนะคะ พอทำเสร็จแล้วอ่ะหอมก็เข้ามานั่งเล่นโซฟา
Men jag gör ju inte det.
Nej.
มา
Jag gör det med något.
มองเห็นอีกอันหนึ่งร่วงอยู่ใต้โซฟา เดี๋ยวคุณเลมโบ้ก็ต้องไปทำให้อีก
När de har varit där.
ย่าท่านก็หลงหลงลืมลืมแล้วค่ะ นี่ค่ะ คูดเบอร์เอ๊ะอะไรนะ เคอร์แลนเคอร์แลน โอ้ย เคอร์แลนสีดำนี่ฝนยังพรมพรมอยู่นะคะ
Det är ju nu den tiden.
แต่บ้านบ้านไม่ย่าเย็นนะ มาดูแอปเปิลค่ะ
Det är ju det hus.
แอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลไม่ย่า
Det var sommar.
โอ้โห สวย แต่ท่านทานนะคะ คุณย่าทานแอปเปิลนะคะ
Var ju så.
คูชเบอร์รี่
Man behöver ju, de har ju tre timmar
นั่ง พิงแดด
Ja.
Vi ska vara på
มีฝนด้วย เดี๋ยวหอมขออนุญาตเก็บให้ท่านเต็มที่ก่อนนะคะ เอาไว้แค่นี้ก่อน นี่ค่ะเบอร์รี่ที่เก็บให้คุณย่านะคะ ท่านดีใจมากเลย บอกสวยมาก ก็มีสตรอเบอรี่ jordgubbar vinbär currant นะคะ hallon หรือว่าราสเบอร์รี่ตามด้วย smultron หรือว่าสตรอเบอรี่ป่าที่แม่ย่าชอบจ้ะ ตอนนี้กำลังจะตัดเล็บให้ท่านนะคะ ตัดเล็บให้ท่าน เล็บมือเล็บเท้าค่ะ อุปกรณ์วางเอาเยอะแยะ เดี๋ยวจัดการ
Kan
Vad låg det?
sticken och det.
Oj, oj.
Nu försvinner du inte.
บอกให้คุณย่าเข้าบ้านยังมาส่งอีกค่ะ
Nu försvinner du inte.
ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากบ้านแม่ย่านะคะ ด้วยเวลาหกโมงเจ็ดนาที คุณเลมโบบอกว่าให้ส่องไปทางเลินดอลล่าบ้านเรานะคะ มืดครึ้ม แกบอกว่าอาจจะฝนตกหนักหรือว่าฟ้าร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Vad säger du älskling?
Man blir sömnig, trött.
อ๋อ
När det är sånt väder.
โอเค โอเค ฉันก็เข้า
Det,
ฟัง ผิด
det är så,
โอเค
älskling.
โอเค <laughs> โอเค แกบอกว่าอากาศแบบนี้คือแกส้มนะ อ่า คล้ายๆกับว่ามันอ่อนเพลีย มันเหนื่อยเมื่อยล้ากับบรรยากาศแบบนี้นะคะ หอมก็ฟังเป็นว่าซ่อมหมา ซ่อมหมาคือฤดูร้อนนะคะ ส้มหมาคือง่วงนอนหรืออ่อนเพลีย เขตตรงนี้ก็อุ้ยดอกไม้สวยค่ะ เขตตรงนี้ก็จะเป็นเขตบ้านแม่ย่า เราก็จะหักเลี้ยวขวาเพื่อจะกลับเรือนดอลลาร์บ้านเรานะคะ เนี่ยเรือนดอลลาร์บ้านเราจะเลี้ยวขวาไปตังนี่นะคะ มืดครึ้มเลย คิเลจะอยู่ยังไงเนาะนี่ล้อเล่นนะ คิเลเขามีที่พักเยอะค่ะ ก็มีบ้านพักหลายหลังที่เขาจะหลบฟ้า หลบฝนได้
Ja, det är framme.
โอเค แกบอกว่าฟ้าแมน ก็คือด้านหน้าด้านหน้า <laughs> ด้านหน้า มืดมืด เออ Kan berätta till fan
Mm.
vad vi hjälpa morsan ett
Klippa gräs.
คลิป
Handla. Nej, ett handla.
อ่าเนอะบอกว่าบอก เอฟ ซี ซี ว่าวันนี้ช่วยอะไรคุณย่ามั่ง Ett handla หนึ่งซื้อของ
Klippa gräs.
Two klippa gräs คือตัดหญ้า Three
Betala räkningar.
ที่อ่าคุณเลมโบจ่ายค่าบินให้แม่ย่า Fyra
Klippa naglar.
<laughs> สี่ตัดเล็บ ออกแฟ้ม
Dricka kaffe. <laughs>
นะ พลอกกับ แฟ้ม
Plocka bär.
แฟ้ม
Plocka bär.
อ่าห้าเก็บผลไม้ให้ย่า <laughs> รายงาน รายงานผลงานกับ เอฟ ซี จ้า เดินทางไปพร้อมกันจ้าพี่น้อง เนี่ยอยากจะให้ดูบ้านหลังนี้ älskling Jag gillar mycket här hus
Mm.
orange i vinter สวยมาก ใน ช่วงฤดู
Det är blått, blått.
หิมะตกนะจะสวยมากเหมือนกับ <laughs> บ้านอยู่บนสวรรค์นะ เดินทางไปด้วยกันนะตอนนี้ขอวางโทรศัพท์ก่อนจ้ะ Kör försiktigt älskling
Mm.
ขับดีๆนะพี่รัก ถึงอุโมงค์ป่าเห็ดประตูซุ้มลับแลแล้ว เข้าสู่เมืองลับแลแล้วพี่น้องจ๋า ใกล้ถึงหมู่บ้านของเราแล้วจ้าฝนตกหนักเลย เห็ดคงมาตรึมแน่เลยจ้าไก่ลูกโอ้โห รอแม่อยู่ตรงนี้แหละครับ คิดถึงคิดถึงครับ ไม่เปียกเลยนะครับหนูมีที่พักครับ คิดถึงจังเลยโอ้คิดถึงจังเลยครับโอ้ หนูมีที่พักนะครับคุณคุณไม่ต้องเป็นห่วงครับมาแอบดูที่พักกลางวันของเจ้าขี้เหร่หน่อยนี่นะคะนี่ตรงนี้ตรงหน้าต่างนี่นะ นี่เขาจะมีที่พัก หลบอยู่ตรงนี้นะคะกลางวันนะนี่นะ หลบนุ่งหลบหนาวเขากระโดดมีฟูกอยู่นี่นะคะคุณคุณไม่ต้องห่วงค่ะเขาสามารถจะมองด้านนอกแล้วมองหาพ่อหาแม่ด้านในได้จ้ะ โอ้เก่งจังเลยลูก เก่งจังเลยครับ อืมบรรยากาศโอ้โหแล้วดูสิคะ ดูสิคะพ่อเป็นห่วงเรื่องสตรอเบอรี่กวนของแม่มากๆเลย พี่น้องคะคลิปนี้หอมเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวต้องจัดข้าวของอะไรให้เข้าที่เข้าทางก็เหนื่อยพอสมควรเนาะ ค่ะขอบพระคุณที่ติดตามไป เข้าเมือง <laughs> ดูแลคุณย่าแล้วก็ ไปออกกำลังกายกันนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะเดี๋ยวจะดูแลเจ้าคิดเลก่อน หิวแล้ว ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ เงี้ยว เงี้ยว <laughs> โอ้รูปหล่อรูปหล่อ